คำว่าที่ไทยวันนี้คือวันแม่ภาษาอังกฤษจีนพูดยังไงง่ายที่สุด เรามาดูกันเลยครูจะสอนเป็นอังกฤษจีนควบ 2 ภาษาให้กับพวกเรานะครูจะอ่านภาษาจีนให้ก่อน 2 รอบ แล้วก็จะอ่านภาษาอังกฤษให้ก่อน 2 รอบ แล้วจะเว้นช่วงเวลาว่างให้พวกเราออกเสียงตามด้วยเนาะเราก็ออกเสียงตามแล้วกันเริ่มที่ภาษาจีนก่อนตรงนี้ก็คือ在泰国今天是母亲节在泰国今天是母亲节ก็ออกเสียงตาม ทีนี้ภาษาอังกฤษ 2 รอบเช่นกัน In Thailand today is Mother's Day. In Thailand today is Mother's Day. โอเค ทีนี้เรามาดูคำศัพท์แต่ละคำกันว่ามันแต่ละคำแปลว่าอะไรนะ อันแรก在在ในที่นี้ก็คือ in in on at ซึ่งก็แปลว่าที่แปลว่าใน อะไรประมาณนี้นะต่อมาคำที่สองไทกัวไทกัวก็คือ Thailand Thailand แปลว่าประเทศไทย ดังนั้นรวมทั้งหมด在泰国在泰国ก็เลยแปลว่า in Thailand in Thailand แปลว่าในประเทศไทยนั่นเอง ต่อมา今天今天ก็คือ today today ไม่ได้ออกเสียงว่า today แต่ออกเสียงว่า today today แปลว่าวันนี้ ต่อมา是是ก็คือ is am are was were been นะเป็น verb เป็น be ก็คือ be นั่นเองนะก็แปลว่าเป็น แปลว่าคือ ต่อมา母亲节母亲节ก็คือ Mother's Day Mother's Day แปลว่าวันแม่ทำไมmother ตัว M เป็นตัวใหญ่ทำไม day ตัว D เป็นตัวใหญ่ก็เพราะว่ามันเป็นวันมันเป็นชื่อเฉพาะนั่นเองก็ประมาณนี้ รวมทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่ไทยวันนี้คือวันแม่นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเรียนอังกฤษจีน ควบ 2 ภาษากับครูเท่แบบง่ายๆ แบบนี้ ได้ยินเสียงด้วย ออกเสียงตามแล้วเอาไปพูดสื่อสารได้เลยทันทีแบบทางลัดแบบนี้ก็ติดตามเพจครูเท่ได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น YouTube เนาะส่วนใครอยากรู้ประโยคไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกครูเท่ได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ